โรค COVID-19 อาจติดต่อผ่านการสัมผัสละอองฝอยที่ติดมากับมือ พอมือของเรานั้นนะครับ ก็อาจจะไปสัมผัสไปจับเข้าของเครื่องใช้ที่มีละอองฝอยซึ่งมีเจ้าไวรัส COVID-19 อยู่นะครับ เมื่อเราสัมผัสกับมือ มือของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายผ่านทางจมูก ปาก หรือว่าดวงตาเป็นต้นนะครับ การกำจัดเชื้อโรคด้วยการล้างมือ จึงเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค COVID-19 ที่มีประสิทธิภาพและไม่ได้ยุ่งยากครับ วิธีการล้างมือให้สะอาดก็คือต้องล้างมือด้วยน้ำสบู่ ล้างบ่อยๆนะครับ โดยการล้างทุกซอกทุกมุมใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วินาที โดยโมเลกุลของสบู่นะครับจะไปทำลายสารพวกไขมันที่อยู่เยื่อหุ้มด้านนอกของไวรัส หลังจากนั้นน้ำที่เราชะล้างก็จะชะล้างเอาตัวไวรัสที่ถูกทำลายแล้วเนี่ยออกไปด้วย เพราะฉะนั้นมือของเราก็จะสะอาด หลังจากนั้นเราก็ใช้ผ้าแห้งหรือใช้กระดาษทิชชู่ที่สะอาดเช็ดให้แห้งนะครับ แต่หากไม่สะดวกต้องไปทำธุระนอกบ้านนะครับ เจลแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ใช้ล้างมือทำความสะอาด ยี่สิบ วินาทีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ไม่ต้องใช้น้ำล้างนะครับ และไม่ต้องใช้กระดาษหรือผ้าเช็ดมือให้แห้งเหมือนกับที่เราล้างด้วยน้ำสบู่นะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะสามารถกำจัดเชื้อไวรัส COVID-19 และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนี้ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดที่ดีและมีประสิทธิภาพก็คือ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ลดการทำกิจกรรมนอกบ้าน ล้างมือให้สะอาด และสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าครับ เพียงเท่านี้ก็จะช่วยลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค COVID-19 ได้แล้วครับ